สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เราดูระบบนวัตกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะของคนไทยค่ะ เป็นความร่วมมือของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะ ช่วยกันขับเคลื่อนระบบและงานนวัตกรรมด้านสุขภาวะสำหรับคนไทยค่ะ ห่างไกลโรคสุขภาพดี ยุคนี้การดูแลสุขภาพดีกว่าการให้แพทย์มารักษาค่ะ ปัญหาสุขภาพก็เปลี่ยนแปลงเสมอ การแก้ไขจึงเป็นโจทย์ท้าทาย แล้วก็ต้องหาวิธีใหม่ๆ ซึ่งนวัตกรรมจึงเข้ามามีบทบาทที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ
สสเองก็ทำเรื่องสร้างเสริมสุขภาพซึ่งต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการ คำตอบใหม่ๆนะฮะในการที่จะมาเปลี่ยนวิถีชีวิตสังคมสุขภาพของผู้คนนะครับถ้าโยนโจทย์ของสสสเข้าไป ข้อดีคือเขาก็จะมีโจทย์ซึ่งมีคน ผู้รอใช้จริง นะฮะเมื่อได้นวัตกรรมนั้นมาเนี่ยมีผู้ที่เอาไปทดลองใช้กันแล้วก็จะจะ feedback กลับมาเงี้ยเป็นต้นนะครับโอกาสที่จะเกิดประโยชน์ก็สูงมากในการที่จะทำให้ คนมีวิถีชีวิตสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำตั้งแต่เรื่อง mindset นะครับเรื่องของ ระบบค่านิยมของสังคม อาจจะทำเรื่องของการสื่อสารทำเรื่องของการกระทั่งว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
การปรับพฤติกรรมใหม่การสร้าง mindset ที่ดีในการดูแลสุขภาพก็คือตัวช่วยสำคัญที่ส่งผลดีต่อชีวิต สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุนระบบนวัตกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะ
ตรงนี้เองครับเราเลยจับมือกันแล้วก็ ดูว่าเรามี asset มี ต้นทุนที่จะมาบวกกันได้หลายๆอย่างเลยครับเราก็ต้องการให้ลองเอาโจทย์ของเราไปช่วยขบคิดนะฮะหาทางแก้ไขนะครับงานที่จะสร้าง คำตอบใหม่ๆนอกจากที่ได้ช่วยเรื่องของ การแพทย์เรื่องของยาเรื่องอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยเป็นนวัตกรรมเชิงสังคมในความร่วมมือนี้เองคือการไปเชื่อม ฉะนั้นมันมีทุกมิติครับตั้งแต่เรื่องของเทคโนโลยีกายภาพไปจนถึงเรื่องเชิงสังคม ในต้นทุนที่ทั้งสองฝ่ายมีเมื่อเอามาเชื่อมโยงกันมันก็มันก็ได้มาคูณกันนะฮะก็เกิดผลนะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะครับสุขภาพยุคนี้ ไม่ได้ฝากไว้กับหมอ ยาจะเอาอยู่ละนะครับ มันอยู่ในมือของเราเองครอบครัวเราเองชุมชนเราเองเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการที่เราจะ ทำมีพฤติกรรมอะไรนะฮะมี วิถีชีวิตเป็นอย่างไรการดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบเรา ชุมชนเรายังไงเนี่ยตรงนั้นนะครับมีผลต่อการที่สุขภาพเราจะดีเร็วมากกว่าเรื่องยาดีหมอดีเยอะเลยมาเป็นเจ้าของของสุขภาพตัวเอง มาเป็นนักสร้างเสริมสุขภาพตัวเองนะครับ ร่วมมือกับเครือข่ายที่เราชักชวนกันให้มาทำสิ่งนี้นะครับแล้วก็ลงมือจากตัวท่านไปหาคนรอบข้างครับ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้ให้ความสำคัญกับการนำนวัตกรรมมาใช้แก้ปัญหาสังคม ภายใต้การส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อสังคมโดยเฉพาะในประเด็นสุขภาพค่ะ
จริงๆสสสเป็นองค์กรที่เริ่มพูดถึงนวัตกรรมสังคมเป็นองค์กรแรกๆของประเทศนะครับ ส่วน เอ็น เอ เอ เนี่ยเราก็นำเอาความคิดด้านนวัตกรรมสังคมมาแปลงสู่การให้ทุนสนับสนุนมาหลายปีแล้วแหละ ในส่วนของการสนับสนุนเราก็สนับสนุนเรื่องของสุขอนามัยผ่านการพัฒนาโครงการด้านสุขภาพที่เราเรียกว่า Health Tech แล้วก็มีเรื่องของ MedTech ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยนวัตกรรม สาม ชนิดเนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกันกับสสสได้อย่างเป็นระบบในภาพกว้างนะครับ เป็นเรื่องของการพัฒนารูปแบบการใช้ชีวิตหรือที่เราเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของคนไทยเนี่ยให้มีนวัตกรรมทั้งสามส่วนนี้เข้ามาอยู่ในบทบาท การใช้ชีวิตประจำวันของคนไทยมากขึ้นครับ นวัตกรรมจริงๆคือคำตอบในการแก้ปัญหาต่างๆอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราพูดถึงการกำหนดโจทย์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าโจทย์หลักๆของสสสเขาก็จะเปลี่ยนไปในขณะที่ตัวนวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าต้องสร้างเป็นนวัตกรรมด้านเทคโนโลยี แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด mindset มันอาจจะพูดถึงการทำงานร่วมกันก็ได้เป็นนวัตกรรมเชิงสังคมที่ทำให้คนเคยคิดเห็นต่างกันเนี่ยเริ่มที่จะมองเส้นทางเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็เดินตามไปด้วยกันนวัตกรรมสังคมเนี่ยมันคือรูปแบบการการเปลี่ยน mindset นะครับซึ่งนั่นจะเป็นตัวกำหนดว่าไลฟ์สไตล์หรือการดำเนินชีวิตมันจะเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยมันต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต
เมื่อสององค์กรที่มีความเชี่ยวชาญมาจับมือกันก็จะช่วยผลักดันส่งเสริมและขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพ สร้างระบบนวัตกรรมให้เปลี่ยนแปลงทั้งนโยบายสิ่งแวดล้อม ปรับเปลี่ยนระบบบริการสุขภาพ สร้างทักษะและพฤติกรรมให้คนไทยมีสุขภาพดีครบ สี่ มิติ ก็คือสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจ สุขภาพทางสังคม และสุขภาพทางปัญญา ที่จะส่งผลต่อสุขภาวะที่ดีให้กับคนไทยตลอดไปค่ะ เป็นความร่วมมือกันที่ทำให้เกิดงานนวัตกรรมที่เข้ามาเป็นเครื่องมือส่งเสริมให้คนไทยได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ